เจอก้อนเนื้อที่หน้าอกด้านขวา มันเป็นก้อนเนื้อที่ใหญ่แล้วก็แข็งๆ เอาก้อนเนื้อเนี่ยไปตรวจ ก็พบว่าเป็นมะเร็งเต้านมขั้นที่ 2 คุณหมอแจ้งว่ามันจะลุกลามเร็ว ก็แนะนำว่าควรจะ ตัดเต้านมทิ้ง แล้วก็ต้องใช้เวลาในการรักษาตามขั้นตอนคีโม ฉายแสงอะไรพวกนี้ค่ะ คุณหมอแจ้งว่าอย่างน้อยประมาณ 6 เดือน เราก็ตกใจแล้วก็ตั้งรับไม่ทัน มันทำให้เราเห็นภาพว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นชีวิตยังไงในช่วง 2 เดือนที่เรารักษาตัวนั้นเนี่ย ก็มีอยู่วันหนึ่งเห็น Facebook คลิป งานวิจัยของ APCO ซึ่งบังเอิญว่าคลิปนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงท่านนั้นเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะ 2 เหมือนเราเลย แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้รับการรักษา เหมือนเราคือไม่ได้เอาชิ้นเนื้อออกเราก็เลยเอ๊ะเฮ้ยมันมีการรักษาแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเองอาจจะเคยได้ยินในแง่ของธรรมชาติบำบัดย้อนดูอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์ดูทุกวันเลยค่ะดูย้อนย้อนย้อนถึงได้รู้ว่าเป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลในอดีตมันไม่ได้เป็นอะไรที่ไม่มีตัวตนนะคะเรามีความรู้สึกว่าน่าเชื่อถือในความรู้สึกส่วนตัวนะคะตัดสินใจว่าบอกคุณหมอที่โรงพยาบาลว่าขออนุญาตศึกษาทางแพทย์ทางเลือกก่อนขอเบรกก่อนก็เลยตัดสินใจติดต่อเข้ามาก็พบว่าได้มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาให้ผลเลือด ลดลงแบบลดลงลดลงและลดลงนะคะ จากที่เคยเครียดใน 2 เดือนนั้นกลายเป็นคนที่แบบ มีความมั่นใจค่ะคุณหมอจะให้กำลังใจให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยแค่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตบ้างเช่นเรื่องอาหารรักตัวเองมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการทานอาหาร และการออกกำลังกาย มันยังช่วยกำลังใจในด้านกำลังใจด้วยค่ะเพราะว่า มันทำให้เรามีชีวิตที่ปกติยังเป็นคนปกติสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างปกติแค่นั้นเอง เลยมีความรู้สึกว่าทานไปเรื่อยๆตามคำแนะนำของคุณหมอ จะปรับเพิ่มปรับลดก็ขึ้นอยู่กับอาการแต่ถ้าถามโดยตนเองแล้วอะค่ะก็มีความมั่นใจจากการที่ทานมา ก็ประมาณ6 เดือนกว่าแล้ว ก็เกิน 6 เดือนแล้วนะคะถ้าทานตัวนี้แล้วเรายังใช้ชีวิตได้แบบนี้มันก็เพียงพอแล้วอะค่ะก็เลยอยากจะ มาแชร์ประสบการณ์ให้สำหรับคนที่กำลัง อาจจะเพิ่งรู้ตัวแล้วยังช็อกหรือยังไม่มีทางออก อยากจะแนะนำว่า ให้เรามาพบคุณหมอ ที่นี่ดูนะคะ แล้วก็ มันก็เป็น ทางออกที่ดีอันหนึ่ง โดยที่เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตเรามากคือหมายถึงว่าเรายังใช้ชีวิตปกติกับครอบครัว กับคนรอบข้างของเราได้อย่างปกติ